โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับละระบายนะฮะมาเราจะเปลี่ยนเป็น ขวานไฟแล้วกันเผื่อ แรงแรงสามเท่านะครับเออส่วน perk ที่ผมจะเอาไปเล่นวันนี้มีกระทืบบอลล่าครับมีเสาขาวครับ มีไลท์บอลนะ <laughs> แล้วก็มีนักล่านักล่าเนี่ยอันนี้ผมเอาไปทำ quest นะครับปกติจะไม่เล่นเลยนะแต่ว่าไลท์บอลเดี๋ยวลองเอาไปเล่นดู เวลาไปเล่นไม่โดนไฟฉายนะแต่เวลาไม่เอาไปนี่โดนกันยับนะครับโอเคส่วน add-on ผมจะเป็นเหมือนเดิมครับคือยกขวานเล็กขึ้นเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ปาขวานเล็กออกเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ๋อไม่ใช่ ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นพิษเห็ดนะครับตัวนี้จะขวานเล็กทำให้ติดสถานะตาบอดเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับแล้วก็เครื่องเส้นจะเป็น บวกแต้มละกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลาลาบายจะได้เล่นหรือเปล่าช่วงนี้ผมค่อนข้างฝึก ฝึกเข้มงวดเลยนะกับลาลาบายครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู วัฒนาการของผมกัน ไป โอเคเรามากับ skin นี้บ้างแต่ว่าเรา เปลี่ยนจากขวานม่วงเป็นขวานแดงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรา พังจุกตรงนี้ก่อนครับ โอเคแล้วก็ ตรงนี้ และก็ หมายเยอะซะด้วยแบบนี้ โอเค ได้ยินเสียง ใช่ปะเหมือนเสียงคนหายใจ <laughs> คิดไปเองเหรอ โอ้ ไอ้ยะเอลดีปั๊บเลย อืมยกช้าไปหน่อย รอแป๊บ <laughs> เอาจนได้นะ ช่างมีความพยายามที่แท้จริงละระบายตัวนี้ ไป อะไร อะไร เสาขาวไว้ก่อนนะพี่ แล้วเราก็ เดินไปดูคนนี้เลยครับ นั่นไง ลงไปละ อย่างน้อยเราได้เจ็บฟรีหนึ่งครั้งนะ อะไรวะเนี่ย ไป เอา อ๋อ ช่วยละ นี่ไง เจ็บไปที หลุด เอ้ย ได้อยู่ โดดไปละ กดขวดอ่ะ กดขวดหรือ <laughs> หยิบขวานแป๊บ ไม่มี โอ้โห อะไรวะเนี่ย ฉีกไปเลย อุ้ย และคนนี้ โอ้ดูดูรอยวิ่ง perk ที่เราเอามาครับ รอยวิ่งอย่างชัด โอเค ไปเลย เสาขาวลงละ อืม ไม่ใกล้เลยครับ ตัวนี้ก็ไม่นะ เดี๋ยวเราไปดูโซนฝั่งนู้นดีกว่า กลอเดตโมเดล ไป โหไฟมาแต่ไกลเลยพี่ ไฟมาแต่ไกล เขาเด็ดลงเสาขาวแล้วยังได้ลงไปแล้วนะ อ๋อยังครับ อ๋อมีคอเด็ดคนนี้ที่ลงไปแล้ว เพราะว่าเหลือแค่วิกตอริโอครับที่ยังไม่ลงเสาขาวนะ แล้วมันเดินตามเลยให้เขาช่วยกันไป โดดเลย จะจะ เอาเขาไปเลยเหรอ เอ้าไม่อยู่เล่นกันเลยเพื่อน แล้วฉีกเลยแล้วรอยเลือดอย่างเข้มครับ เลือดอย่างเข้มรอยเท้า โอเคเราเก็บขวานก่อน ปกติสายตาเราก็ไม่ดีอยู่แล้ว ฉะนั้นเราจะเดินตามไปก่อนครับ โอ้โหเครื่องนี้เครื่องนี้เอายับ เย็นไว้เย็นไว้ ไป ปิ้ว เอาไปเลยครับ วิกตอริโอเขาวิ่งไปล่าสุดเส้นนี้นะครับฉะนั้นเราจะโอเค เจอแล้วพ่อหนุ่มคนเก่ง ไปเลย ไปเลย รอบเซฟครับ ไป เดินยัดเลยนะ ไป ไปกันต่อ อร่อยเลือดอย่างเข้มมี balance เหรอ อุ้ย เอ้า ไปแล้ว ขวานเล่มสุดท้าย เราไม่มีกั้นซะด้วย โดด โอ้โห ไม่โดนครับ โอเค ตามเลย ไปเลย มันจะเล่นที่เดิมอีกอยู่หรือเปล่า วิ่งเข้าไม้แล้วครับ นี่ นี่ไป มายัง เขามาแน่ มองดูดีครับ ถ้าเขาไปช่วยเขาต้องวิ่งไปอีกลายหนึ่งนะ ให้ผมปาขวานไม่โดนนะ อุ้ย หัวเกือบขาด และช็อตนี้พี่วิ่งยาว พี่วิ่งยาวเลย แต่ยามคมปะ รู้จังหวะ รู้จังหวะซะด้วย อืมฮิตบ็อกไม่ถึง เชิงหนาเชิงหนา ป่ะ ยี่ห้าเลย เขาได้เซตหลุมปะ ไม่ได้เซตมีแต่เพิ่มโชคนะ เพิ่มโชคกับอ่าแคนเซิลด่านครับ ป่ะ เดี๋ยวเปิดประตูให้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ อ่าถ้าเปิดประตูต้องปิดหลุมมา ไม่สาวขวาน ขวานไฟ เอ๊ได้มาสามหมื่นห้าครับ จบเกมแล้วก็ จี จี ไปครับผม แต้มบวกหนึ่งนะคือไม่ว่าจะเล่นเท่าไหร่หลังๆผมรู้สึกว่ามันให้ โอกาสในการให้บวกสองมันน้อยมากครับ บางทีไอ้แต้มไอ้เนี่ยไอ้ อำมหิตครบเต็มหมื่นเจ้าเล่ห์เต็มหมื่นนักล่าเต็มหมื่นแต่บูชาผมเก้าพันอ่ะคือแบบอีกนิดเดียวอ่ะ มันก็ยังแต้มบวกหนึ่งแต่ก่อนจริงๆแค่แค่จริงๆแค่เนี่ยมันน่าจะบวกสองเลยแล้วนะครับเหมือนมันจะปรับหรือเปล่าไม่แน่ใจหูยเจอจุติห้าสิบเจ็ดครับสี่สิบแปด สิบแล้วก็สิบสามครับโอ้โหเอาเรื่องครับ โอเคครับผมสำหรับละระบายตัวนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ